สวัสดีครับ พบกับรายการ UTG นะครับผม วันนี้เราจะมา cast เกม Super Meat Boy นะครับก็มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับผม เออเราก็ได้เล่นอันนี้จบไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้รู้หนทางแห่งการเอาชนะนะครับ อ่า เกมมันก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิดนะครับ แต่พอเล่นไปนานๆมันก็พอสมควรนะครับผม เกมแม่งแนวออกกวนตีนนิดนึง ผ่านไปอย่างง่ายดายนะ โอ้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 เนี่ยผมชอบเกมนี้มากเลยนะครับ ภาพไม่ค่อยสวย แต่แม่งกระโดดมันชิบเป่งเลยนะครับ ห้องนั้นห้อง โอเคเฮ้ยฉันคือไอรอนแมน เยอะ เจโดโอ้ยโอริโอห้าบาท โอ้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  อันนั้นเราเก็บไปแล้วครับ มันจะไปมันจะไม่เป็นริดสีดวงแก่ตัวเราเองนะครับผม เอ้ยผ่านกระโดด ด่านนี้มันสั้นนะครับ ว่า เป็นด่านที่แบบ กระหลวงกระหลงโป้งนะ แบบใครๆก็ผ่านได้อ่ะเออ มา ติ่งติ่งและตุ่งติ่งโอ้ด่านนี้ครับ มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ ด่านนี้เพิ่งทำผมตายไปสองรอบนะครับผม เออ จะไป อย่างซูเปอร์สตาร์ ครับนี่ครับด่านที่มันจะเริ่มยาก ขึ้นเรื่อยเรื่อย ด่านนี้ใครเล่นไม่เก่งโคตรยากเลยนะครับผม ด่านนี้ตอนผมเล่นใหม่ๆตายไปสิบรอบเลยนะ เป๊ะเลยครับผม แต่พอเล่นมันก็ติดเองนะครับผม โอ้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  โอ้ โอ้ย เฟลรอบแรกนะ เลย โอ้ยวิ่ง ครับผ่านมาอย่างรวดเร็ว เคยเห็นไอรอนแมนบินได้ไหมหนู จะแบบ ครับด่านนี้ก็ อัพระดับความยากมานิดหนึ่งนะ คือมันจะยิงไอ้นี่มา แต่ มันก็ชิวๆสำหรับผมนะครับผม อ่านั่นไง ตายไปสองตัวแล้ว ไปเลยครับผม เฮ้ย ย่อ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  อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ นี่ครับเกลียดด่านนี้ที่สุดเลยฮะ แม่ง ขึ้น ยากชิบเป่ง อุ้ยหยอ โอ้ยผ่านไปอย่างง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็ ยากพอสมควรต้องไปแบบเป็นสเต็ปอย่างนี้ ครับเป็นด่านที่ผมเกลียดอีกด่านหนึ่ง เอ้ยเอ้ย มันยากนะครับด่านนี้นี่ครับมันยากตรงนี้ครับ ว้าว เกือบไปแล้วนะครับผม นี่เลย ด่านเออเออ เออเออ มา นี่ โอ้โห ลงไปอย่างนั้นเลยครับผม โอ้เกือบ ว้าวโอ้ ลงผิดจังหวะพอดีเลยนะ โอ้ แล้วต้องเก็บไว้แฉ วาย โอ้ ก็เธอคิดแต่อ้อโอ้ my god โอ้ โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี อีกแล้วนะครับต้องวิ่งอย่างนี้ ผ่านมา หลายรอบแล้ว เออเออเราได้ผ่านหลายครั้งนะครับ โอ้ย ลงอย่างนี้ เออ ปึ๊บ เราต้องไปไป แล้วเราก็วิ่งอย่างนินจานะ มาแล้วด่านบอสนะครับผม เออช่างมันครับเรายังไม่สนใจ เราต้องไปแบบนี้ครับ ครับเราต้องไป แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะ โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ ชนะครับ อืมด่านบอสครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ